ล่าสุดบ่เหลือแล้วครับ จมแล้วตอนนี้ เจ้าของมันเอิ้นช่วยแด่ช่วยแด่ เรือจมแล้วเจ้าของลอยบ่เป็นเอิ้นเขาเจ้าไปช่วย อ้าวอ้าวบ่รอดละติ เบิ่งทรงคืออีจมอยู่ แล้วมันก็ยังไปเลย อ้าวอ้าว
อ่ามันคือว่าแฮงจมลงจมลง
จักมีปัญหาบ่
ก้นมันคือว่าแฮงจม เอ้า
อ้าวบัดนี้ จักดับ บ่เหลือแล้วติหม้อนี่ ควันออกตวดๆนะ โดดลงน้ำเหรอ เจ้าของโดดลงน้ำลอยไป ทำอิฐแล้วไล่ลงไป ควันออกตวดๆแล้วมาฮอดหั้นแล้วจมนะเด้อบ่ฮู้เลย